สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเดินเที่ยวชมป่าเขาลำเนาไพร มาพบกับ ไม้มะค่าโมงครับ เป็นต้นไม้ ไม้แก่นร่อนนะครับ อันนี้เป็นเป็นส่วนปลาย ส่วนโคนอยู่ด้านล่างนู่นครับ เป็นท่อนไม้ที่เก่ามากแล้วครับ ดูลายไม้ก็สวยงามดีครับ อันนี้เป็นส่วนของปลายปลายยอด ต้นนี้คงจะล้มเองครับ แล้วก็มี คนมาตัด ทีหลัง ก็เดินค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะมันเป็น พื้นที่ลาดเอียง ไม้มะค่าโมงนี่จะเป็นไม้ยืนต้นขนาด ขนาดกลางๆ ต้นจะไม่ไม่ค่อยสูงหรอก ส่วนน้อยที่จะสูง ส่วนมากจะเป็นต้นต้อๆเตี้ยๆ แต่ว่าเนื้อไม้สวย ไม้สีน้ำตาลแกมแดง ไม้ขอนท่อนนี้ ส่วนที่ยังดีอยู่ก็มี ส่วนที่ผุแล้วก็มี อันนี้เป็นส่วนที่ผุ คือที่เป็นเนื้อมันอ่อน มันก็จะผุไป โดนฝนโดนแดดเข้านานๆก็ผุพังไป นี่เป็นส่วนโคน รากเขาก็ยังอยู่เนี่ยครับ มะค่าโมงเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เป็นไม้ยอดนิยม นิยมเอาไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์ พวก โต๊ะตู้เตียงทำพื้นโต๊ะ พื้นเตียงพื้นบ้านวงกบบานประตูหน้าต่าง เนื้อไม้นี่ยิ่งขัดยิ่งสวยยิ่งขัดยิ่งขึ้นมันครับ รากของมะค่าโมงส่วนมากก็จะเป็นรากเขาเรียกรากนั่งขัดสมาธิรากลอยครับคล้ายๆรากมะขาม เนื้อไม้สีน้ำตาลแกมแดง ต้นนี้เก่านานหลายปีแล้วครับ โค่นล้มเองอาจจะโดนลมพายุพัด อันนี้ถ้าเอากบ เอากบใส่กระดาษทรายขัด จะขึ้นมันเลย ก็เป็นไม้ยอดนิยมของประเทศไทยอีกชนิดหนึ่งครับไม้มะค่าโมง ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ